วันนี้ไปไหนมานะ
ไปเที่ยวสวมา ฉันก็หมดแรงค่ะ ฉันต้องการพลังงานค่ะ ร่างกายฉันต้องการพลังงาน
ส่วนดิฉัน เพี้ยวแย่ทั้งวันค่ะปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลย แต่ต้องหา
ค่าแรงเท่าไหร่คะค่าเที่ยวหญ้า
ฟรีหมด <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
วันนี้นางเปิ้ลไปไหนคะ
นางเปิ้ลเหรอคะติดธุระ ติดธุระนางต้องส่งเอ่อน้าและลูกไปมหาราชทั้งสองวันพอดีนางนี้มันวันนี้มาออกจ่ายจะได้ม้วนบูแม่ ปกติฮอแม่กับแม่เจ้า
ไม่เพลียค่ะไม่เพลียเครียด